Larkin Jongi.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icecichic นะคะ วันนี้ไอก็กลับมากับการรีวิว mod Nisa หรือ mod ขายตัวเหมือนเดิมนะคะ mod Nisa เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีการซื้อคลับเปลื้องผ้าได้ด้วย แต่ไอต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลับเปลื้องผ้าเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะซื้อเนี่ยจะจำเป็นจะต้องมีผ้า Get to work นะคะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถซื้อคลับเปลื้องผ้าได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยไอก็จะมาสอนวิธีการซื้อคลับเปลื้องผ้าให้ดูกันนะคะ นี่ น้องยังหลับอยู่เลย อันนี้น้องก็เพิ่งรับลูกค้าไปนะคะ สงสัยจะเพลียจัด
Ah.
อืม งั้นเดี๋ยวยังไงก็ไปเริ่มดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวเกมนะคะ กดไปที่โทรศัพท์นะคะ จะเจอตรงคำว่าบ้าน
Samba.
ตรงนี้มันจะมีเขียนว่าซื้อคลับเปลื้องผ้าค่ะ ก็ติ๊กเข้าไปเลย อันนี้เนี่ยน้องก็จะทำการซื้อคลับเปลื้องผ้าของเรานะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะสร้างคลับเปลื้องผ้าแบบไหน อันนี้ไอก็ได้เลือกที่ดินไว้แล้วนะคะ ไอก็จะเอาเป็นตรงนี้ นี่ที่เปล่าๆตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป ตรงนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแจ้งเตือนคลับเปลื้องผ้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าให้เราโอนเงินค่าที่ดินตรงนี้นะคะ นี่ ไอก็จะโอนเข้าบัญชีที่ดินนะคะ เข้าไปเลย หนึ่งแสนบาท งบไม่อั้นเลยนี่ นี่เงินก็จะมาเข้าตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ไปตรงเครื่องหมายอันนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะให้เราตั้งค่าที่ดินคลับเปลื้องผ้าของเราค่ะ ไอก็จะเลือกเป็นเปลือยกาย แล้วเลือกอาการไข้เซ็ก แล้วก็เจ้าสำราญนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะตั้งค่าพื้นที่ยังไงนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ย ไอก็จะไปเอาบ้านในแกลเลอรี่ที่ไอถูกใจไว้นะคะ มาตั้งเป็นคลับเปลื้องผ้าค่ะ หรือเพื่อนๆจะสร้างเองก็ได้นะคะ ตามใจเลย ไอเลือกเป็น อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า อันนี้ไอจะเลือกเป็นคลับเปลื้องผ้านี้แล้วกันนะคะ ค่ะ ไอก็วาง ปึ้ง นี่ก็จะเป็นคลับเปลื้องผ้าของไอซ์นะคะ นี่ชั้นล่างก็จะเป็นอย่างนี้ สีโทนออกม่วงๆหน่อยเนาะ ไม่เหมือนเป็นบาร์เลยเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยไอซ์ก็จะไปหาเสาเต้นนะคะ นี่ ไอก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็คือเสาเต้นค่ะ อ่า ไอก็วางเลย เพื่อนๆเลือกวางได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเอาเสาเนี่ยวางไว้ตรงไหน Mod Nisa เนี่ยมันมีเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นจุดเต้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ นี่ก็เข้าไปที่ตรงนี้ นี่รูปส้มตรงนี้ อ่า อันนี้นะคะ นี่มันก็จะเป็นเหมือน จุดเต้นนะคะ มันจะสามารถขึ้นไปเต้นบนโต๊ะบนไหนก็ได้เลย แล้วก็เอาไปวางค่ะ ไอ้ก็วางไว้ สักสี่ที่ อ่า แบบนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาดูการตั้งค่านะคะ กดไปที่โทรศัพท์ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นรูปรองเท้าอย่างนี้นะคะ มันเขียนว่าคลับเปลื้องผ้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น option นะคะ ให้เลือก นี่ อันนี้ก็จะเราจะมาจัดการพนักงานกันนะคะ ไอ้ก็จะเลือกเป็น ผู้หญิง เอาสักสามคนดีกว่า แล้วก็ ผู้ชายสักสองคน เดี๋ยวไอ้ขอคัดหน้าตาหน่อยนะคะ คลับเปลื้องผ้าของเรา อ่า เราต้องคัดหน้าตานิดนึงเนาะค่ะเปลื้องผ้า เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแบบเดี๋ยวลูกค้าเขาจะแบบว่าโอ๊ยไม่ปลื้มอะไรอย่างเงี้ย นี่เอาผู้ชายอีกสักสองคน ก็ เอาคนนี้ อ่า อีกคนก็ อืม งั้นเอาเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็คลิกกากบาท อืม เราก็ได้ อ่า นักเต้นมาแล้วนะคะ เห็นแล้วเนี่ย ตรง option เสริมเนี่ย มันก็จะมีนี่ค่ะ ให้เราเลือก เอ่อ เปิดปิด เวลาทำการด้วยนะคะ นี่ ว่าเราจะเปิดร้านตอนกี่โมง แล้วจะปิดตอนกี่โมงดี ไอจะเลือกสัก เปิดสักห้าทุ่ม นี่ แล้วก็ ติ๊กเข้าไป ปิดสักตีห้า บอกเลยค่ะว่ายันเช้า งานนี้ ตรง option เสริมเนี่ยมีให้เราออกแบบชุดแต่งกายนักเต้นได้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นตรงนี้ เราสามารถเข้าไปออกแบบชุดนักเต้นของเราได้ค่ะ นี่จะเป็นตรงนี้นะคะ ออกแบบได้ทั้งชายและหญิงเลย นี่นะคะคลับเปลื้องผ้าของเราก็ได้ทำการเปิดแล้วนะคะ เปิดห้าทุ่มปิดตีห้าค่ะ นี่ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ ค่ะ นี่ก็คือเหล่านักเต้นของเรานะคะ มากันพร้อมเพรียง นี่ค่ะ ตัวเกมเนี่ยมันจะสุ่มหน้าที่ให้แต่ละคนนะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็จะได้เป็นเด็กนั่งดิ้ง เด็ก entertain ค่ะ อย่างคนนี้เนี่ยสุ่มได้เป็นคนชงเครื่องดื่มค่ะ นี่ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเด็กรูดเสานะคะ เด็กเต้นนี่ค่ะ ยั่วๆบดๆ นี่คนนี้ก็เต้นบนโต๊ะนะคะ ค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถรับงานได้ด้วยนะคะ อย่างคนนี้ค่ะ นี่โทรมานัดเรา เราก็เรียกเขามารับงานได้เลย บางภาพนะคะ ไอขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่ามัน สิบแปด บวกจริงๆค่ะ มันก็จะมีเนื้อหาที่แบบค่อนข้างจะ สิบแปด เนาะ นี่ เด็กรุ่นสาวเต้นไปเต้นมาก็คือเปลือยหมดเลยนะคะ อ่าพอเรารับงานของเรานะคะ ลูกค้าก็จะจ่ายเงินให้กับเราเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่คือเงินที่เราได้มาค่ะ ค่ะ นี่นะคะ พอคลับของเราปิดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเงินทั้งหมดที่เราได้จากการเปิดค่ะ นี่ เสร็จแล้วเนี่ยคลับปิดทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เป็นอันที่เรียบร้อย ก็จบแล้วนะคะกับการรีวิวคลับเปลื้องผ้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ